สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Area ห้าสิบเอ็ด Cactus นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาชมสวนของบอยกันนะ ก็วันนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาพาชมสวนดูน้องๆแล้วก่อนนะ ดูพัฒนาการของน้องๆกันก่อนนะครับ ที่สวนของบอยเนี่ยก็เน้นไปทางยิมโนนะครับ ก็จะมีอ่าตระกูลแมมอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือพวกแมมลูกกอล์ฟแมมเม็ดพริกนะครับ แล้วก็นี่ก็คือแมมเม็ดพริกคริสนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนแมมลูกกอล์ฟนี่บอยชอบมากทุกคน เดี๋ยวบอยจะเลี้ยงแบบคือนี้บอยจะเลี้ยงให้มันใหญ่อ่ะเออใหญ่แล้วก็แบบยังไงก็ไม่ขายแน่นอนนะครับเราจะเลี้ยงให้มันเป็นแบบสวยๆเลยอ่ะเออนะครับ ก็นี่นะครับก็เป็นสวนของบอยเนาะนี่นะครับ อันนี้ก็ ที่ชำๆไว้อันนี้บอกอันนี้เป็นลูกอ่าทีเล็กนะครับ นี่นี่ทีเล็กพวกไดโนเสาร์อะเนาะ บอยก็ได้มาหลายต้นเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้กำลังแบบเอาชำนะครับ บางบางบางกอก็มีรากมาแล้วนะแต่บางกอก็ยังไม่มีแต่ก็ปล่อยเขาไปอย่างเงี้ยทุกคนเราไม่ได้ซีเรียสเพราะเราก็มีต้นแม่เขาอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอ่าพวกยิมโนนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหม เจ้ายิมโนของบอยอ่า ก็จะมีใบไม้ลงมาแล้วก็มาเก็บกวาดนะครับ เดี๋ยวบอยรดน้ำไปเมื่อวานเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับแบบบอยจะรดวันเว้นวันเนาะก็จะเริ่มรดใหม่นะครับ ก็คือว่าเพราะว่าเขาเป็นหน้าร้อนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขากำลังให้ดอกเห็นไหมทุกคนเห็นตุ่มดอกเต็มเลยนะครับ ช่วงที่แบบกำลังให้ดอกเราต้องหาบำรุงน้องๆเขาหน่อยนะครับ เห็นไหมดอกกำลังออกนะครับ แล้วก็ที่ผสมไปแล้วก็ไม่รู้จะติดมันติดหรือเปล่า แต่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ น่าจะผสมได้อีกประมาณ สามสี่ ดอกแล้วแหละทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาผสมกันเนาะนี่นะครับ ก็เป็นอ่ายิมโนนะครับของบอยเนาะตรงนี้ก็เป็นไม้กราฟ ปกติเนี่ยบอยจะเป็นคนไม่ชอบไม้กราฟนะครับ แต่อันนี้ที่ F มาก็ลองดูนะ ลองเลี้ยงดูก็จะมีทั้งอันนี้ครับเดดีมนะครับ อันนี้ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ด่างเนาะ เดี๋ยว จะเอาไว้ให้เขาทำพันธุ์แล้วก็เก็บหน่อเขาด้วยนะครับ นี่ก็คือทีเล็กนะครับ แล้วก็ Pink Japan Pink Diamond อยู่ด้านล่างเนาะ มองไม่ค่อยเห็นเลยทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็เป็นแบบต้นแรกๆที่บอยแบบซื้อมายังตอนสมัยยังไม่ค่อยมีตังค์นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับทุกคนที่เราแบบอยากแนะนำก็คือ อ่าโคนที่บอยได้ลงคลิปครั้งที่แล้วไปนะครับ ก็คืออ่าแปดโคนดังนะครับ นี่นะครับบอยก็เน้นมาทางชำนะครับ คือไม่ไม่กลัวเขาตายหรือกลัวเขาเน่านะครับ บอยจะเน้นชำเพราะว่าบอยจะเป็นคนที่ไม่ชอบไม้กราฟเพราะว่ารู้สึกว่ามันเกะกะ ส่วนอันนี้นะครับก็คืออ่าแผงคอม้านะครับ ตอนนี้น้องๆกำลังจะโตแล้วนะครับ น้องๆเนี่ยก็เกิดมา น่าจะเกือบเดือนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวบอยคิดว่าน่าจะประมาณสักสองสักสามเดือนอะบอยคิดว่าเดี๋ยวจะแยก ลงกระถางนะเพื่อให้เขาโตเร็วขึ้นนะครับนี่ครับอันนี้ก็มีอีกนะครับนี่ อันนี้สวยมากทุกคนเห็นปะอันนี้สวยเนาะอันนี้แบบ เจ้าอ่า แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปดเนาะอันนี้เป็นต้นใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ดอกเขากำลังมานี่ผสมไปแล้วเห็นไหมอันนี้ก็เป็นอ่าสวยๆแม่เก่าแก่นะครับนี่ก็มีนะทุกคนนี่ แล้วก็มีคริสด้วยนะครับในยิมโนคริสของบอยนะครับ ก็ F มาเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะ F มาทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมสวยๆอันนี้ลูกของเจ้าต้นนี้ทุกคนเนี่ยห้าอันเนี่ยห้าอันเนี้ยก็คือลูกของต้นนี้นะครับได้หน่อมานะครับ เนาะแล้วเขาบอยเนี่ยเอาไปชำแล้วแล้วเขาเขาลากเขาเดินแล้วนะครับก็เลยเอามาชำแยก ต้นแบบนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นอ่าแฝดสามนะแฝดสามบอยกำลังขุนเขาใหม่เพราะว่าได้มาจากร้านรู้สึกว่าน้องเขาแบบ น้องเขาแบบ เฮ้ยทำไมเหมือนดินมันฟูขึ้นนะทุกคนว่าปะ เหมือนดินมันฟูขึ้นเออ ไม่รู้เกิดจากอะไรหรือเปล่าไส้เดือนเราหรือเปล่า เหมือนดินแบบดินมันฟูอ่ะเนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็อย่ารอเขาน้องเขาสดชื่นเราค่อยเปิดนี่ก็เหมือนกันนี่บอยรู้สึกว่าอ่าเขาแบบเหมือนแบบจะแห้งอะไรอย่างเงี้ยบอยก็เลยแบบเอามาเขามาอบนี่เป็นวิธีการอบของบอยเนาะบางคนอาจจะใช้ถุงแบบนู้นก็ได้อบเหมือนกันนะทุกคนนี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับใครมีข้อสงสัยเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีน้องคนหนึ่งถามมาบอกว่าแนะนำวิธีการเพาะเมล็ดนี่เลยนะทุกคน เดี๋ยวบอยจะมาทำให้ดูนะครับก็คือเนี่ยบอยทดลองเพาะเมล็ดครั้งแรกก็คือแผงคอม้านะครับบอยอ่า เอฟแผงคอม้ามาทั้งหมดสิบเมล็ดนะครับก็ได้ทั้งหมดเก้าต้นโหคุ้มมากเดี๋ยวบอยจะมาบอกวิธีว่าการเพาะเมล็ดแผงคอม้า ทำยังไงเนาะแล้วก็การเพาะเมล็ดพวกยิมโนเนี่ยต้องทำแบบไหนเออบอยรู้สึกว่าบอยใช้วิธีนี้แล้วแบบขึ้นดีเนี่ยทุกคนปะนี่ กำลังโตเลยแผงคอม้านะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็ก็มาดูสวนเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารดน้ำแล้วก็เดี๋ยวมาผสมดอกน้องๆเขานะครับนี่การรดน้ำของบอยบอยก็ใช้อันนี้ มีปุ๋ยเร่งดอกนะครับแล้วก็ออสโมโคสผสมไปในน้ำนี้เลยแล้วก็ลดเข้าไป นะ แต่ก่อนนี้บอยก็ใช้รดทีละต้นนี้ก็รดทีละต้นเหมือนกันเนาะบอยจะแบบ รดแบบเบาๆอ่ะทุกคนดูดอก ชอบดอกมากเลยทุกคน เห็นปะ ต้องเป็นตอนกลางวันนะถ้าเป็นยิมโนเนี่ยประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบบานแล้วนะครับ นี่อะไรมาคุยของฉันหรือเปล่านี่เอาไม่ใช่หรอกน่าจะเป็น เรารดน้ำมาแหละแรงเกิน <laughs> นั่นเนี่ยตรง บางทีบอยก็กลัวหนูเหมือนกันแต่บอยคิดว่าอ่า เมล็ดฝักเนี่ยน่าจะมีบ้างติดบ้างแล้วแหละทุกคนเพราะว่ามันเริ่มอ้วนแล้วบางอันก็เริ่มอ้วนก็คือพยายามจะไม่ให้ขาดน้ำบอยคิดว่าที่ที่สังเกตมานะ ที่สังเกตอ่าดอกที่ร่วงเนี่ยก็คือบอยกลัวรากเขาเน่าแล้วที่สำคัญก็คือแบบ อ่าพยายามจะไม่รดน้ำพออ่าไปศึกษาจากคลิป จากอ่าคนที่เขาแนะนำที่ให้ความรู้มาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงอ่า เจ้ายิมโนเราให้ดอกหรือว่าแคคตัสเราให้ดอกเนี่ยสมควรที่จะให้น้ำวันเว้นวันเนี่ยจะเป็นการดีมากๆเพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนด้วยนะครับดินเขาก็จะแห้งเร็วนะครับและเขาเนี่ยก็เหมือนแบบมีลูกอะเนาะเขาก็ต้องแบบ อ่าบำรุงลูกของเขานะครับเพราะถ้าเกิดเขาแบบบำรุงไม่ได้เขาก็ต้องผลัดตัวทิ้งนะครับเออบอยก็พยายามลดรู้สึกว่ามันจะเริ่มติดดีปะทุกคนฝักเต็มเลยนะครับ นี่นะครับก็เนาะฝักแบบโหเยอะแยะระรุงระเนงไปหมดทุกคนดูสิ แต่ไม่รู้ติดเปล่านะ เราต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับนี่ต้นพ่อต้นแม่ด้านล่างก็จะมีนะนี่เป็นชุดแรกเลยนะถ้าบอยได้นี่แบบจะเป็นชุดแรกแล้วก็จะลองผสมเม็ดเองนะครับขยายเองนะครับอันนี้ก็เป็นต้นที่ เอฟ มาทั้งหมดเลยนะครับส่วนใหญ่จะ เอฟ มาทั้งหมดนะครับแต่ก็มีแยกหน่อก็จะเป็นพวกอ่าเนี่ยพวกทีเล็กเนี่ยจะแยกหน่อนะครับอันนี้บอยบอยนี่ทุกคนดูอันนี้ดิสวยมาก เห็นปะนี่สวยแล้วก็อันนี้แบบหืมสวยๆทั้งนั้นอันนี้หนามโหดนะครับหนามโหดเนาะหนามโหดเขาแถมมาแล้วก็แบบเออพอพอไปดูก็บอกหนามโหดก็มีราคานะครับส่วนตรงนี้เป็นไม้ประกวดนะครับที่บอยคิดว่าน่าจะขุนประกวดนะครับเนี่ยทุกคน นะก็ประมาณนี้ใครมีคำถามอะไรก็ถามไว้ได้นะทุกคนเดี๋ยวอ้ามบอยไปตัดคลิปแล้วก็นอนนะเดี๋ยวจะลงแล้วก็นอนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบอยจะอัปเดตทุกๆวันพาเพื่อนๆมาดูสวนแคคตัสทุกๆวันนะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ